แบบเซนวันนี้คือวันที่ 14 มกราคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ พุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมกงอันหรือโกอานนะครับ โดยจะต่อจากครั้งที่แล้วคือข้อที่ 677 จนถึง 686 นะครับ รวม 10 ข้อ ข้อ 677 ชื่อว่าเพิกถอนภาษาและถ้อยคำ เพิกถอนภาษาและถ้อยคำ พระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้มาปรากฏในโลกนี้ หรือใบนี้เป็นโลกใบนี้นะครับ และสอนเวไนยสัตว์ให้เพิกถอนวิธีการปฏิบัติ เพื่อการเข้าถึงสัจจะวิธี นั้นเสียให้ได้นะ เช่น เพื่อเข้าถึงสัจจะวิธีนั้นเสียให้ได้หมดสิ้นแต่พระพุทธองค์ทรงเกรงว่าจะไม่มีผู้ใดเข้าใจในวิธีการของพระองค์ พระองค์จึงได้ทรงเลือกเอาคำว่าทางมาใช้ ดังนั้นพวกเธอต้องไม่ปล่อยให้คำว่าทางคำนี้จูงเธอไปสู่การก่อรูปแห่งความคิดปรุงแต่งขึ้นในจิต ว่าเป็นทางสำหรับเท้าเดินหรือถนน ด้วยเหตุนี้แหละจึงมีคำกล่าวไว้ว่าเมื่อปลาตัวนั้นถูกจับได้แล้ว เราไม่สนใจกับลอบ ลอบก็คือเครื่องมือจับปลาอีกต่อไปดังนี้ ในความหมายเพื่อที่แท้ก็คือ พวกเธอต้องไม่ปล่อยให้ภาษาและถ้อยคำจูงเธอไปสู่การก่อรูปแห่งความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้น นี่คือข้อที่ 677 ต่อไปข้อ 668 นะครับโทษ 78 นะครับ ชื่อหัวข้อว่าพึงรู้แจ้งแทงตลอด ต่อสภาวะเดิมของสรรพสิ่งวงเล็บหนึ่ง เมื่อใดจิต และกายมีการโพล่งออกไปเอง ถึงกับ พุ่งไปเอง ถึงธรรมชาติเดิมแท้ของมันทางนั้นก็เป็นอันว่าเดินเสร็จแล้วและจิตก็เป็นอันว่าได้ถูกเข้าใจอย่างซึมซับแล้ว สมณะได้นามว่าสมณะก็เพราะรู้แจ้งแทงตลอด ต่อแหล่งเกิดเดิมหรือต่อสภาวะเดิม ของสิ่งทั้งปวงบนโลก ว่าล้วนมาจากความว่างทั้งสิ้นนะครับต่อไปข้อที่ 679 พึงรู้แจ้งแทงตลอดต่อสภาวะเดิมของธรรมชาติ เป็นตอนที่2นะครับ อีกด้านหนึ่งของอีกด้านหนึ่งผลของความเป็นสมณะเช่นนั้น ลุได้ด้วยการทำ ตัณหาให้สิ้นสุด อีกทั้งทำลายความอยากที่จะบรรลุเสียให้สิ้นความรอบรู้ทั้งหลายไม่ได้มาจากการศึกษาจากตำราเลย ถ้าเธอมัวแต่สารวนในการใช้จิตของเธอเองแสวงหาจิต หรือเธอมัวแต่จะ ฟังคำสอนของผู้อื่นและหวังอยู่แต่จะบรรลุถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยการศึกษาล้วนๆแล้ว เมื่อไรเล่าเธอจะประสบความสำเร็จ นี่คือข้อที่679นะครับ ต่อไปข้อ680ปราชญ์ ย่อมสลัดความรู้ทั้งหมดทิ้งตอนที่หนึ่งคนโบราณบางคนผู้มีสติปัญญาแหลมคมสามารถสลัดความรู้ทั้งหมดทิ้งได้ในทันทีที่ได้รับฟังธรรมซึ่งประกาศออกมา ดังนั้นเขาจึงได้นามว่าปราชญ์ผู้ซึ่งสลัดการศึกษาเสียได้แล้วมาอาศัยอยู่กับการโพล่งรวดเดียวถึงตัวธรรมได้ในตัวมันเอง คนในทุกวันนี้ได้แต่แสวงหาเพื่อจะยัดไส้ตัวเองด้วยความรู้ความสามารถ ในการไล่ เหตุผล ในการใช้เหตุผล ทางอนุมาน แสวงหาความรู้ทางพระคัมภีร์ อยู่ทุกหนทุกแห่งและเขียน รวดเดียวถึงธรรมะได้ในตัวเองคนทุกวันนี้ได้แต่ แสวงหาเพื่อจะยัดไส้ตัวเองด้วยความรู้ความสามารถในการใช้เหตุผลทางอนุมานแสวงหาความรู้ทางพระคัมภีร์อยู่ทุกคนทุกแห่งและเรียก การทำอย่างนั้นว่าการปฏิบัติธรรม ต่อไปข้อที่681ปราชญ์ย่อมสลัดความรู้ทั้งหมด ทิ้ง ตอนที่สองนะครับ ผู้โง่เขลา ทั้งหลายไม่รู้ว่าความรู้และสติปัญญาทุกชนิดยิ่งมีมากก็ยิ่งมีผลในทางตรงกันข้าม คือเป็นการสุมกองสิ่งกีดขวางให้สูงยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองลำพังการรวบ เอาความรู้ต่างๆเข้าไว้อย่างท่วมหัวนั้นมันเหมือนกับเด็กที่ทำตนให้เกิดอาหารไม่ย่อยเพราะสวาปามเต้าหู้เข้าไปมากเกินไป พวกที่ศึกษาเรื่องทางโน้นตามแบบพวกตรียานนั้น เหมือนกับเด็กคนหนึ่งทุกอย่าง คือบริโภคอาหารมากเกินไปทั้งหมด ทำแบบพวกกิริยานั้นเหมือนกับเด็กคนหนึ่งทุกอย่างคือบริโภคอาหารมากเกินไปทั้งหมดนี้จะเป็นการดีที่สุด หากเธอเรียกคนพวกนี้ว่า พวกคนที่ต้องเดือดร้อนเพราะท้องเสีย ต่อไปนะครับ ข้อที่681นะครับเมื่อกี้ผมก็ ขอ จบลงที่ว่า เหมือนกับเด็กคนหนึ่งทุกอย่างคือบริโภคอาหารมากเกินไป นี่จบตรงนี้นะครับแล้วก็ไปขึ้นใหม่ว่าทั้งหมดนี้เป็นการดีที่สุด ขึ้นข้อใหม่นะครับ คือข้อที่682ชื่อว่าปราชญ์ย่อมสลัดความรู้ทั้งหมดทิ้งไปนะครับ ข้อที่682ทุกสภาวธรรมย่อมไม่มีทั้งสิ่งที่ต้องรู้และไม่รู้ ทั้งหมดนี้จะเป็นการดีที่สุดหากเธอเรียกคนพวกนี้ว่า พวกที่ต้องเดือดร้อนเพราะท้องเสียเช่นเมื่อ สิ่งที่เราเรียกว่าความรู้และสติปัญญาอันเฉียวฉลาดชนิดนั้น เกิด ย่อยไม่ได้ขึ้นมาก็จะกลายเป็นพิษขึ้น เพราะมันได้แต่เพียงของในเครือเดียวกัน กับ สังไฟ ธรรมอันสูงสุดนั้นไม่มีของชนิดนี้เลยดังนั้นจึงมีคำกล่าวไว้ว่า ในคลังแสงสัมภาวุธแห่งราชาธิปไตยของข้า หามีดาบแห่งความเป็นเช่นนั้น ไม่ ดังนั้นจึงมีคำ กับสังสารวัฏเท่านั้นในฝ่ายธรรมอันสูงสุดนั้นไม่มีของชนิดนี้เลยดังนั้นจึงมีคำกล่าวไว้ว่า ในคลังแสงสัมภาวุธแห่งราชาธิปัตย์ของข้าหามีดาบแห่งความเป็นเช่นนั้นไม่ นี่คือ ข้อ682ที่ชื่อว่าทุกสภาวะย่อมไม่มีกับสิ่งที่ต้องรู้และไม่รู้นี่เพราะสิ่งที่รู้และไม่รู้มันใจมันคิดขึ้นมาความคิดปรุงแต่งมันสร้างขึ้นมา ว่าไม่รู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้นะครับแท้จริงแล้วไม่มีทั้งสองอย่างคือสิ่งที่ต้องรู้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกรู้ก็ไม่ใช่การไม่รู้ก็ไม่ใช่นะครับ มันเป็นเพียงภาษา ให้เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ต่อไป 83ทั้งความรู้และสติปัญญาล้วนเป็นสิ่งว่างเปล่า วงเล็บหนึ่ง ตอนที่หนึ่งนะครับ ทั้งความรู้และสติปัญญาล้วนเป็นสิ่งว่างเปล่าทั้งสิ้น ความคิดในรูปแบบต่างๆในรูปต่างๆซึ่งเธอได้ก่อมันขึ้นในอดีต เหลืออยู่ในคัน ในสถาตตะคัน คำว่าสถาตตะคันหมายถึงสิ่งที่ไม่มีเนื้อที่พอให้สิ่งใดซึ่งมีขนาดแม้เท่าเส้นขนเล็กที่สุด ตั้งอยู่ไม่ได้ตั้งอยู่ได้นั่นแหละคือข้อที่ว่า เหตุใดพระธรรมราชา หรือพระพุทธเจ้า ผู้ได้ทำลายความยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตนคนลงเสียได้ได้ทรงแสดงพระองค์ให้ปรากฏออกมาในโลกนี้ หมายถึงว่าคำว่า สถาคตธรรมสตถาคต คันนี่ครับหมายถึงสิ่งที่ไม่มีเนื้อที่พอให้ได้ในสิ่งใดซึ่งมีขนาดแม้เท่าเส้นขนเล็กที่สุดนั้นตั้งอยู่ได้ นั่นแหละข้อที่ว่าเหตุใดพระธรรมราชา หรือพระพุทธเจ้าผู้ซึ่งได้ทำลายความยึดถือว่ามีตัวตนลงเสียได้ ได้ทรงแสดงพระองค์ให้ปรากฏออกมาในโลกนี้ ต่อไปข้อที่680ทั้งความรู้และสติปัญญาล้วนเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าทั้งสิ้นตอนที่2นะครับ นั่นแหละคือข้อที่ว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเมื่อเราอยู่ในเฉพาะหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าทีปังกรเรารู้สึกว่าไม่มี อะไร แม้แต่อนุภาคเดียวสำหรับ เขา สำหรับเรา เพื่อที่จะบรรลุถึงดังนี้ ที่มุ่ง หมายโดยตรง เพื่อทำให้ความรู้และสติปัญญาชนิดนั้นของพวกเธอ ให้เป็นของว่างไปเสียมีแต่พวกที่เว้นขาดจากร่องรอย ของการปฏิบัติอย่างฟ้าไปฟ้ามา เพราะติดแน่นอยู่ในความรู้ของตนทุกอย่าง ทุกชนิด เสียได้และเว้นขาดจากการหวังที่พึ่งสิ่งใดทั้งหมด แล้วเท่านั้นจึงจะสามารถเป็นผู้สงบถึงที่สุดได้นะครับ นี่ก็เป็น เรื่องที่เกี่ยวความรู้และสติปัญญาล้วนเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าทั้งสิ้นนะครับ คือว่างจากลักษณะและว่างจากสภาวะ สภาวะแห่งความรู้หรือความไม่รู้หรือสติปัญญาก็ว่างหมดนะครับ นี่เรียกว่า สุญญตาวิหารธรรมคือสุญญตาที่อยู่ ก็คือความว่างนะครับ ต่อไปข้อที่685ไม่มีสภาวะธรรมใดที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ตอนที่หนึ่ง คำสอนตามคัมภีร์ของ ญาณทั้งสาม ก็เป็นแต่ของญาณทั้งสามนั้นก็เป็นแต่เพียงยาบำบัดความไข้ในขั้นปฐมบาลเท่านั้น คือคำสอนของชาวมหายานเหล่านั้น ถูกสอนไปเพื่อสนองความต้องการในทำนองนั้นดังนั้นมันจึงเป็นของมีคุณค่าเพียงครั้งเดียว ดังนั้นมันจึงเป็นของมีคุณค่าเพียงชั่วคราวและขัดกันไปขัดกันมาอยู่ในตัวมันเองถ้าเพียงแต่ความจริงข้อนี้เป็นที่กระจ่างกันแล้วก็จะไม่มีอะไรเหลือเป็นที่ยึดถือหรือให้เป็นสิ่ง สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไปนะครับนี่คือข้อ9ต่อไปข้อสุดท้ายคือข้อ10สำหรับ การพูดในวันนี้นะครับ ข้อ168ข้อ686ไม่มีสภาวะธรรมใดที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่มีสภาวะธรรมใดที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นทั้งหมดก็คือมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะไม่ ไปเลือกเอามาสอนที่เหมาะสมเฉพาะบางโอกาสหรือบางเรื่อง แล้วยึดถือว่ามันเป็นความคิด ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้อีกต่อไปเพราะมันจับใจ เขา โดยการที่ เน้น โดยการที่มันปรากฏอยู่ในส่วนหนึ่งในพระคัมภีร์ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเล่าเพราะว่าตามความจริงนั้น ไม่มีสภาวะธรรมใดที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ จึงไม่มีสภาวะใด จึงไม่มีสภาวะธรรมใดที่จะเลือก โดยที่มันปรากฏเป็นส่วนหนึ่งในพระคัมภีร์ทำไมจึงเป็นดังนั้นเล่าเพราะว่าตามความเป็นจริงนั้นไม่มีสภาวะธรรมใดที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้จึงไม่มีสภาวะธรรมใด ที่จะยึดถือได้นะครับนี่คือข้อที่ 686 ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายคือข้อที่ 10 ที่ผมจะได้ นำมาอ่านให้ท่านฟังในวันนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ฟังที่ ฟังแล้วเกิดปัญหาเกิดข้อสงสัยต้องการแลกเปลี่ยนกับผม หรือต้องการที่จะ เสนอข้อคิดเห็นใดก็ตามนะครับ หรือจะ สนทนา หรือไม่ก็ตามนะครับโปรดติดต่อผมที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมขอพักแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ